ตุนมากับพอยบริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมงไม่มีวันหยุด ไม่ว่าจะเป็น Cabal RoV Free Fire Valorant Genshin Impact และเกมยอดฮิตต่างๆ อีกมากมาย ใช้เพียงแค่เลข UID เท่านั้น สนใจแอด Line ได้เลยที่แอดเติมไวจัด อย่าลืมมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ ตุนมากับพอยพร้อมให้บริการ 24 ชั่วโมง อย่าลืมไปเติมกันเยอะๆนะครับผม
สวัสดีชาว CabalMobile ทุกคนครับผม วันนี้นะครับเราจะมาคุยกันเรื่อง SeasonPass นะครับว่าคุ้มไหมนะครับสำหรับการเติม 500 Forge Gem เนี่ยนะครับ อ่ะก่อนอื่นนะครับผม SeasonPass เนี่ย เท่าที่ตรวจสอบมานะครับผมมันจะหมดเป็นซีซั่น1เดือนนะครับ1เดือนเนี่ยนับ1ซีซั่นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยแอดไม่รู้ว่าหลังจากที่ซีซั่นจบไป1เดือนปุ๊บเนี่ยจะต่อซีซั่น2เลยหรือเปล่าหรือว่าจะรอก่อนนะครับอันนี้คือยังไม่ทราบเพราะว่าซีซั่นแรกมันยังไม่จบนะครับเดี๋ยวพวกคุณก็จะรู้เองตอนที่SeasonPass มันจบ นะครับส่วนจากที่ใบอีกอย่างหนึ่งก็คือของรางวัลประเภทนี้นะครับหรือก็คือ buff ของ SeasonPass เนี่ยคือ Season Blessing เนี่ยไอ้พวกนี้เนี่ย เวลาที่คุณได้มาแล้วคุณกดใช้นะครับมันจะเป็น buff ติดอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะเป็น buff ติดอยู่ตรงนี้ ซึ่งทีนี้ไอ้ buff อันนี้เนี่ยเวลาคุณทำ quest ไปเรื่อยๆเนาะคุณก็จะได้เป็นขั้นที่2นะครับซึ่งมันจะทับกับขั้นที่1เลย นะครับก็คือมันใช้เวลาร่วมกันนั่นแหละ buff ระยะเวลาเนี่ย มันจะอยู่จนถึงจบซีซั่นนะครับเพราะฉะนั้นเท่ากับว่าไม่ว่าคุณจะได้เร็วหรือว่าได้ช้านะครับจบซีซั่นหายหมด อันนี้คือที่เข้าใจนะไม่ว่าคุณจะได้เร็วหรือว่าได้ช้าจบซีซั่นหายหมดเพราะฉะนั้นเนี่ย มันคิดว่ามันเป็นอะไรที่ควรจะต้องรีบ พอสมควรเพราะว่าสำหรับสายเติมเนี่ย มันอยู่ที่เลเวล45นะครับ เลเวล45อันนี้คือสุดท้ายเนาะซึ่งที่เราจะได้นะเพราะ status ก็ค่อนข้างเยอะถ้าเกิดว่าอยากจะใช้ได้ตั้งแต่แรกๆเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องอัดพวก quest พวกนี้แล้วจำเป็นที่จะต้องรี ด้วย นะครับซึ่งรีเนี่ยครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะเสีย50 Forge Gem เนาะซึ่งค่อนข้างจะเปลืองนั่นเองนะครับส่วนคนที่ไม่รีเนี่ยก็อาจจะใช้ได้ไม่กี่วันหน่อยสำหรับคนที่เติมนะครับทีนี้ถ้าเรามองว่าเราตัดเรื่อง buff พวกนี้ไปเนี่ยคุ้มไหมนะครับซึ่งแอดทำการรวบรวมข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วแต่ว่าด้วยความที่ไอเทมมันเยอะนะครับทุกคนบางชิ้นนะครับแอดจะไม่ขอรวมในข้อมูลนะครับอย่างเช่นชิ้นอะไรบ้างนะครับพวกยาพวกนี้ครับ นะพวกExtreme Holy Water อะไรพวกนี้ตัดทิ้งหมดเลยนะยา GM เวล1เวล2อะไรพวกนี้คือตัดทิ้งหมดเลยนะครับคือ มันแอดมองว่ามันเป็นของที่ได้มาจากหลายๆแหล่งนะครับแล้วก็มันไม่จำเป็นจะต้องหามาจากพวก SeasonPass ด้วยนะครับเพราะนั้นที่เราเอาของที่มันจะเป็นแอดมองว่ามันโอเคดีกว่านะครับแล้วก็ อีกนิดนึงนะก็คือของมันเยอะ นะครับทุกคนของมันเยอะบางทีมันอาจทำให้แอดตาลายแล้วนับผิดได้แต่ว่าอันนี้ฟังเป็นคร่าวๆแล้วกันว่ามันมีอะไรเท่าไหร่บ้าง นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยมี ลูกกิวแอดแจ้งมาว่า มันกดทับกันไม่ได้นะครับถั่ว plus เนาะ ถั่ว plus เนี่ยเขากดทับกันไม่ได้เพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองดูก่อนนะครับถ้าเกิดว่ามันกดทับกันไม่ได้นี่แย่มากๆเลยนะ ตอนนี้แอดจะเปิดให้ดูครับแอดไม่มี ถั่ว plus นะครับผมแอดไม่มีถั่ว plus ทีนี้ แอดจะใช้ถั่ว plus ที่เกมแจกมาก่อนนะครับหรือก็คือเป็นถั่ว plus อันนี้ อันนี้แอดเพิ่งรับมาเนาะเพราะว่ามันจะมี ไอเทมระบุว่าใช้ได้ถึงตอนไหนนะครับก็คืออย่าลืมว่ามันอยู่14วันนะครับหลังจากที่เรารับมา เราจะใช้อันนี้ก่อนนะครับที่เกมแจกมานะครับ10ชั่วโมงปุ๊บ แล้วทีนี้เราจะใช้อันนี้นะ ไม่ได้จริงๆนะครับไม่ได้จริงๆไม่ได้จริงๆน่าจะต้องกดแค่ของมันนะ คิดว่านะคิดว่าถ้าเป็นถั่วพัดที่ระบุแบบเนี้ย น่าจะกดได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณอาจจะต้องระวังนะครับทีนี้เราลองมาดู Superior ไหม Superior แอดเพิ่งรับมาเมื่อกี้เนาะ อันนี้ถูกระบุ14วันเหมือนกันนะครับแล้วก็แอดมี Superior ที่ทุกคนเห็นนะครับแอดกดไปเรียบร้อยแล้วกดไปนานแล้วกดไปตั้งแต่ต้นเดือนนะ ลองกดดู อ้าว Superior ได้เฉย อะไรวะ <laughs> บั๊กไหมเนี่ย มีแววจะบั๊กนะครับมีแววจะบั๊กนะ บั๊กแค่ถั่วของ plus นะครับเพราะว่าที่แอดกดไปมันคือ plus นะทุกคน มันไม่ใช่ ultimate นะถ้าเกิดว่าเป็น ultimate ยังพอเข้าใจได้นะ แต่อันนี้มันคือ plus ไงเพราะนั้นคือ ทำไมมันถึงไม่ต่อระยะเวลาให้ อาจจะบั๊กแค่ตัว plus ตัวเดียวนะครับดูจาก สถานการณ์ละน่าจะบั๊กแค่ตัว plus ตัวเดียวนะครับเดี๋ยวเอาไว้ค่อยว่ากันแล้วกันสำหรับเรื่องตัว plus นะครับผมทีนี้เราไปต่อกันเรื่องของเรากันเลยครับ ถั่ว EP นะครับอันแรกเนี่ยเราจะได้ถั่ว EP ซึ่งถั่ว EP เนี่ยแอดไม่ได้นับว่ามันอยู่กี่วันกี่ชั่วโมงอะไรพวกนี้แอดเอามารวมหมดเลยนะครับถั่ว EP เนี่ยได้ทั้งหมดคือ4เม็ดนะครับผมถ้านับไม่ผิดนะครับ ได้ทั้งหมดคือ4เม็ดนะครับคุณเล่นตั้งแต่1จนถึงเลเวล60เนี่ยได้ทั้งหมด4เม็ดนะครับส่วน ถั่ว plus นะครับผมถั่ว plus เนี่ยได้ทั้งหมด6เม็ดนะครับได้ทั้งหมด6เม็ดนะ ถั่ว Superior ครับได้ทั้งหมด6เม็ดเหมือนกันนะครับ ถั่ว War EP นะครับได้ทั้งหมด6เม็ดนะครับผม ถั่ว Fort Wing EP นะครับได้ทั้งหมด2เม็ดนะครับแล้วก็ถั่ว เพชร EP นะครับถั่วนี้นะครับ ได้ทั้งหมด4เม็ดนะครับแล้วก็ พวกนี้ข้ามนะครับข้ามแอดจะมานับแค่อันนี้นะครับยาเจมเลเวล4ครับยาเจมเลเวล4เนี่ยได้ทั้งหมด9ขวดนะครับผม9ขวดนะทุกคนเยอะนะ เยอะนะ <laughs> เยอะนะใช้ได้อยู่นะเพราะว่ายาเจมเลเวล4เนี่ยมันก็ stack ค่อนข้างดีครับอย่างที่ทุกคนเห็นนะมันมีเพเนตั้ง50เนี่ย แล้วก็มีแอม12เปอร์เลยมันก็คือยาเจมเลเวล4ค่อนข้างแรงอยู่แล้วครับเพราะนั้นแอดก็เลยนับว่ามันเป็นของที่เราได้ใช้นะประมาณนี้ครับเราจะมาที่เหรียญ merit ก่อนนะครับเหรียญ merit นะครับผมเหรียญ merit เนี่ย คุณตั้งแต่ 1 จนถึง 60 ครับผมคุณได้ 39 เหรียญก็เยอะนะครับ แล้วก็ ใบอันนี้นะครับอันนี้จะเป็นใบที่ทำให้เหรียญ merit ที่ประเมินไปแล้วเนี่ยทำให้มันยังไม่เป็นเหรียญ merit ที่ผ่านการประเมินนะมันคือมันรีประเมินได้เองเผื่อว่าเกลือ นะฮะได้ทั้งหมด 12 ใบนะครับผมแล้วก็อันนี้ นะครับอันนี้จะเปลี่ยนให้เหรียญ merit ที่ยังไม่ได้ผ่านการประเมินเนี่ยเป็น merit ระดับสูงนะครับอันนี้ได้ทั้งหมด 12 ใบเหมือนกันนะครับ แล้วก็ถั่วคูณ rune นะครับผมถั่วคูณ rune เนี่ยได้มาทั้งหมด 2 เม็ด นะครับได้มาทั้งหมด 2 เม็ด แล้วก็ อันนี้นะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นที่สุ่ม เป็นแค่สุ่มพวกของในสมุดนะครับขั้น high เนี่ยไม่มีอะไรมากบอกตรงว่าขยะล้วนๆนะ ในนี้ขั้น high เนี่ยแจกมาทั้งหมด 6 อันนะครับส่วนขั้น highest เนี่ยอันนี้น่าสนใจหน่อยเพราะว่า มันมีโอกาสออกพวก Ring of Luck บวก3ด้วยแล้วก็ Critical Ring บวก3ด้วยก็ถือว่ามีราคานิดนึงนะครับอาจจะไม่ได้มีราคาเยอะนะครับก็มีแค่2อย่างนี้นะครับที่มีราคานอกนั้นก็ไม่ค่อยมีราคามากเท่าไหร่นะครับแจกมาทั้งหมดเนี่ย15 ขวดนะครับผมแจกมาทั้งหมด15 ขวดนะครับสำหรับขั้น highest เนาะ ทีนี้ต่อนะครับAP Saver นะครับ AP Saver 700เนี่ยแจกมาให้3ขวดนะครับแล้วก็ AP Saver 2,000เนี่ยแจกมาให้ทั้งหมด3ขวดเหมือนกัน นะครับ แล้วก็ Dragon Jewel นะครับ Dragon Jewel หรือเหรียญเอาไว้แลกดันมังกรเนี่ยให้มาทั้งหมด44เหรียญนะครับแล้วก็1ลูกแก้วนะครับ1ลูกแก้วเนี่ยได้ตอนเลเวล59นะครับผมลูกแก้วได้ตอนเลเวล59เนาะ ส่วนใบดันมังกรก็จะได้เรื่อยๆตามเลเวลที่คุณเห็นนะครับ ต่อไปครับผมยาเกตครับผมยาเกตเลเวล4เนี่ยได้ทั้งหมด50ขวดครับส่วนยาเกตเลเวล5เองก็ได้ทั้งหมด50ขวดเหมือนกัน นะครับ แล้วก็ที่ได้เพิ่มเติมขึ้นมาอีกครับผมก็คือ เจาะสัตว์เลี้ยงนะครับ2อันนะครับผมเจาะรูสัตว์เลี้ยง2อันไว้เลี้ยงสัตว์เลี้ยง2ตัว นะครับประมาณนี้แล้วก็สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะครับ ก็คืออันนี้นะครับเดี๋ยวเปิดให้ดู อันนี้นะครับผม ยา ที่เพิ่มแต้ม merit นะครับยาที่เพิ่มแต้ม merit เพิ่ม fix เลยนะคือ200ต่อ1ขวด200ต่อ1ขวดนะอันเนี้ยข้างบนแค่ข้างบนในแจก10ขวดข้างล่างแจก30ครับรวมเป็น40ขวดครับผมเยอะมากนะครับผมเยอะมากนะคุณลองกดดูแล้วคุณจะรู้ว่ามันได้เท่าไหร่นะครับผม ทีนี้ก็มาถึงอย่างสุดท้ายแล้วนะครับก็คือ gem นะครับผม gem ที่แจกทั้งหมด นะครับอยู่ในนี้ก็คือ215 gem นะครับ215 gem เท่ากับว่า เราเนี่ยกดไป500เพชรถูกไหม หักไป215นะครับมันก็เหลือ 285 นะครับ เท่ากับว่าเราจ่ายไปแค่ 285 เอง ซึ่งเราได้ของมาประมาณนี้ ส่วนตัวแอดมองว่าคุ้มนะ อันนี้พูดตรงๆเลยนะครับ ส่วนตัวแอดมองว่าคุ้มซะด้วยซ้ำนะ อันนี้เราไม่นับ buff เลยนะ เราไม่นับ buff นะ เราได้ เรานับจากของที่มันอยู่ในเนี้ย มันคุ้มมากซะด้วยซ้ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถั่วเอยอะไรเอยเนี่ย ถ้าเกิดคุณเลยไม่ตันเนี่ย แอดมองว่า เอ้ย คุณเติมเถอะนะ คุณเติมเถอะ ถ้าเกิดว่า Overlord ยังไม่100เนี่ย อัดได้นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งใครที่แบบว่ากำลังทำ merit นะผม ตัวนี้มันเป็นตัวช่วยคุณเยอะมาก เพราะว่า มันมีไอ้ขวดที่มันเพิ่มแต้มตรงเนี้ย200เลย แล้วมาแจกมาตั้ง40ขวดทุกคน แล้วมันก็แบบเด้ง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 ไปแล้วแจกเหรียญ merit อีก39เหรียญครับ ทีเนี้ยพวก War EXP คุณก็ไปหาเอาเอง หรือว่าคุณจะไปซื้อในตลาดก็ได้นะครับสำหรับ War EXP ประมาณนี้นะครับ ก็คือมาช่วยคุณประหยัดเวลามากๆนั่นแหละ ส่วนใครมั่งล่ะที่ไม่คุ้มคนที่เลเวลตันแล้วครับ อย่างเช่นแบบ Overlord 100นะครับ merit ตัน คือเติม คือเติมไอ้พวกนี้ไปนอกจาก buff แล้ว ไม่ได้ใช้เลยเนี่ย ก็ไอ้พวกนี้อาจจะไป craft ขายใช่ไหมแต่แอดคิดว่า ราคาอาจจะลงนะ เพราะว่ามันอยู่ใน Season Pass ซึ่ง ทุกคนสามารถเติมได้ นะครับ ทุกคนสามารถเติมได้นะ ราคาอาจจะลงครับ อาจจะกลายเป็นว่าไม่คุ้มจะมานั่งหวังพวก Dragon Jewel แอดว่ามันก็แพงไปหน่อย ถ้าเกิดว่าหวังแค่ของบางอย่างในนี้นะครับ แต่ถ้าคุณได้ใช้ทุกอย่างเลยแบบว่า เอ้ย เวลก็ยังไม่เต็ม merit ก็ยังไม่เต็ม หรือว่าคุณขาดอย่างใดอย่างหนึ่งขาดเวล merit เต็มแล้วคุ้มนะครับ พวกนี้ยังคุ้มอยู่ ส่วนตัวมองว่าสำหรับตัวแอดเนี่ย ที่ยังไม่เต็มทั้ง2อย่างถือว่าคุ้มเลยนะ คุ้มค่าที่จะเติม แล้วก็ที่จะ เปิด Season Pass เนาะ ต่อให้เราไม่นับ buff เลยก็ตามนะครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็คือสำหรับ Season Pass ที่รวบรวมข้อมูลมาให้ทั้งหมดนะครับผมแล้วก็ใครรู้อะไรอีกนะครับ เพิ่มเติมลงมาได้เลยที่คอมเมนต์ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวปักหมุดไว้ให้นะสำหรับข้อมูลที่สำคัญจริงๆนะผม โอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณคนที่สมัครสมาชิกเข้ามาทุกคนด้วยนะผมเป็นกำลังใจให้มากเลยครับ แล้วก็อย่าลืมไป LINE Official ของเกม CabalMobile นะครับ มีแจกของทุกเดือนนะฮะ แล้วก็ใครอยาก จะเติมเกมนะครับผมไปเติมเกมได้เลยตุ่นมากับพอยต์นะครับผมฝากด้วยแล้วกันนะ โอเคครับผมวันนี้มีเท่านี้แหละครับ บ๊ายบายทุกคน